พ่อผู้ใหญ่
ห่วยห่วย พอผู้ใหญ่จะได้บัดนี้
เป็นจังไหน
ไม่หยัง
คือได้ลาออกจากพ่อผู้ใหญ่
โอ้ยพอผู้ใหญ่มางานหลายโพดก็เลยลาออกจากผู้ใหญ่บ้านมาเปลี่ยนแนวใหม่แล้ว
อืมเป็นอีหยังบัดทีนี้
ก็มาเป็นอสมเนี่ยเด้เนาะ
โอ้เป็นอสม
เออบ่แม่นคุณหมอเด้นี่สุดขาวซื่อๆ
โอ้
เป็นอสมเบิ่งเขาเจ้างานคือสิบ่หลายดอกหาหยอดใส่อเมดน้ำบ้านซื่อๆก็สิบ่หลายดอกตี
ก็เลยมาเป็นอันอสม
เออง่ายกว่าผู้ใหญ่บ้านอยู่ดอก อืมเงินเดือนน้อยสร้างหัวปอดบ่
ก็เลยลาออกสันเถอะ
เออก็เลยลาออกจากผู้ใหญ่บ้านตอนนี้กำลังจดไล่ซื้อผู้เฒ่าอยู่นี่
ไปกันเด้อสัน
ไม่หยัง
มาถามข่าวซื้อดอกก่อนไปก่อน
ไปไป
อสม
โอ้ยไม่หยัง
อสม
เอาโอ้เมียหัวหน้าอสมตัวนี้ว่าดีครับผม
หวัดดี
ไม่หยังมาธุระอันใดนี่
สิมาบอกไปวัดความดันให้ผู้สูงอายุแน่
เมียอสมนี่บ่ต้องไปวัดความดันผู้เฒ่าเอาบ่ให้ผู้เฒ่ามาหาอยู่เฮียนรถบ่ได้
บ่บ่ได้
ต้องไปหาคนป่วยอยู่เฮียน
แม่น
มีเอาไปกับไปสั่น เป็นอสมเทแรกต้องทำงานตามหน้าที่
เจ้าสิให้ข่อยเฮ็ดหยังอสม
เอากวัดความดันเจ้าเด้อเนาะ เจ้าเป็นผู้สูงอายุข่อยเป็นอสมก็สิมาวัดความดันเจ้าตัวเนาะหัวหน้าข่อยสั่งมาเด้อนี่
ให้เคียงวัดบัดนี้
เอากะนี่ได้เคียงวัดกะไดดันเบิ้ง ดันเบิ้ง ดันได้บ่นี่
บ่ได้น้อยเดียวได้ตัวนี้
ดันได้น้อยเดียวอุ้ยความดันเจ้าว่าดีตัวนั้น อืมความดันต่ำก็เจ้าอื่น
อสม
โอ้ยไม่หยังละบัดนี้เอามั่งเลยหัวหน้า
อันสิมาบอกไปหยอดลูกน้ำยุงลายแน่
ไปหยอดลูกน้ำยุงไล่
เออยุงมันแพร่ระบาดหนาฝน
อสมนี่บ่ต้องไปหยอดอีก
แม่น
โอ้โอเซโอเซสันเดี๋ยววัดความดันผู้สูงอายุอยู่
เจ้าสิเฮ็ดหยังอสม
เอากะสิหยอดใส่อเมดใส่องค์เจ้าเด้อเนาะ คำสั่งจากหัวหน้าอสมให้มาบอกให้หยอดใส่อเมด
โอ้หยอดมื้อนี้นี่นะ
เอาก็หยอดมื้อนี้มันเป็นพาหะของยุงไล่เข้าใจบ่นี่เออ
โอ้
เขาต้องหยอดหยอดใส่อเมดเข้าใจบ่ อืมเจ้าเคยเห็นลาบพิษก้อยบ่นี่เขาเจ้าหยอดจังสี่เด้ระวังลูกน้ำยุงลายขันองค์มันนี่ใส่นี่ความทิมเลย
ที่
อืมตามนั่นละอืมหยอดแล้วบ้านหลังนี้หยอดแล้วใส่โอ่ง
อสม
พูดอะไรอีกเอ้ามั่งเลยหัวหน้า
อันมื้ออื่นนั่นไปซ้อมร้องเพลงมาดแน่
ซ้อมร้องเพลงมาก
เออ
ไปซ้อมให้หยังฮะนี่
โอ้ยแม่อสมน้ำกันตาย
เอ้าไม่อสมน้ำกันตาย
เออก็ให้ไปร้องเพลงมาด
ต้องไปร้องเพลงมากติ
แม่น
มันร้องขึ้นมั่งเลยเพลงมาก
พวกเราอสม ไม่เคยย่อท้อ
โอ้มันร้องมั่งสิติ
อืม
มีคนมาสิร้องได้บ่ได้จดเส้นสิ้นไว้เขาแน่สันเอา
เอามาสิจดให้
จดมันได้ร้องอีหลีติ
เออร้องเหมือด
มันต้องได้ซ้อมก่อนมันบ่จะไปร้อง
แม่น
มีอสมตายก็ได้ร้องเพลงฮะนี่ไปสั่นไปก็สิไปซ้อมร้องสั่นไม่ยากถึง โอ้ยหลายแนวเว้ย
อสม
เอามายังอีก
เฮ็ดอีหยัง
โอ้ยก็นั่งจดนี่ล่ะไปตรวจผู้สูงอายุทั้งไปหยอดใส่อเมดมาทั้งได้ร้องเพลงมาเมียอยู่นี่
เป็นจังไหนมันเมื่อยบ่ไปอสมน่ะ
โอ้ยเมื่อยตั้งแต่ไปร้องเพลงมากเพราะแห้งแล้วล่ะ
ดี
ผู้ได้ลุ่มผู้ได้ตายก็สิร้องร้องแต่เพลงมากอยู่นี่ติ
อืม
นี่พวกเราเป็นอสม
อสม
มั่งนี่อีกบัด
อสม
เอ้าหัวหน้า
อยู่พี่
มั่งนี่อีกบัดนี่
มืออื่นไปเตียนอาราบิกให้แน่
ฮะ
มืออื่นไปเตียนอาราบิก
เอาเต้นออราบิกกับซีเมนต์อสมนี่ติบัดนี่
เออนี่แหละตัวสำคัญเลย
นี่ทั้งได้ร้องเพลงทั้งได้เต้นปานนั้นติบัดนี่
แมน
มันเต้นจะได้อาราบิกบัดนี่
ว้ายสิไปอย่างหยังอสม
เฮ็ดจะได้
นี่แหละเขาก็เฮ็ดขาไปสิ
โอ้เฮ็ดจังเสียมางอกมาแงกจังเสีย
เอ อเขาก็เฮ็ดขาไปเตะไปอิหยังก็ว่าไปจังซี่ อืม
ปาดมันเฮ็ดยากปานนั้นติหือ
ห่วย
ไปดอสมอก็ได้
ง่ายๆ
ง่ายปานนั้นบ่
เอ
ทั้งได้ร้องเพลงทั้งได้เต้นนี่นะ
อ อืมเฮ็ดทุกอย่าง นี่แหละเต้นจังซี่แหละไปก่อนเด้อ
บ่ไปดอกกูสิลาออกจากอสมมื้อนี้ล่ะ โอ้ยก็ย้อนเขาเจ้าอยากเป็นเด้ออสมก็ได้ทั้งได้ร้องทั้งได้เต้น